อย่าไลฟ์เลยเชื่อกูเถอะ
ร้องกูเพิ่มยอดวิว
เธอทำด้วยอะไร
ที่มันเปลี่ยนเฟนดี
ไม่รู้
ช่างช่างเจ้าออนทัวร์บลบือ ติดตามไหม
มาคนละเฟซได้
เออมันคนละอันกับติดมันเครื่องไหม
ไอ้สัสไอ้เหี้ย
ติดตามชื่อว่าต้องเปิด
ดูอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือกู
จิงกระโปรง
เอ้ยคอมเมนต์ยังไงวะ เดี๋ยวหาเมนต์ก่อน คุยคุยเอ้ยเลลากาลากา
อาซิงแส
นี่กูส่งหัวใจให้เลยนี่ ขึ้นไหม
ขึ้นมาขึ้นมาเอามันคือมาขึ้นก่อนเบิ่งว่ะ
เอ้ยขึ้นอยู่ก็ส่งหัวใจให้
เฮ้ยขึ้นมา
เกษียณ
ได้เงินดีนะ
แต่ต้องดังด้วยนะ
ไปใส่จะไปจะไปกูเอาเนี้ยตั้ง
เอา
นกน้อย นี่คือสาระ
แล้วพออ่ะ
ลองปากกาลองปากกาใหม่
ฮะฮะฮะ ตาจะออกสีเขียวบ้าเลย
เฮ้ยตั้งดีๆ มันดึงขึ้นไม่ได้เหรอมันได้แค่นี้วะ
ความรู้สึกปวดแผลครับ ผมเป็นโรคอีเขียว ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนอน
แม่นพังเหรอวะ
แดกแดก
เดี๋ยวถ่ายกันนะ
ใส่น้ำลายก่อนกินเลย
ตอนสมัยประถมกูเคยติดสายที่ปูน
ต้องเอาน้ำลายกูเลยน้ำลายมัน
เดี๋ยว
ดึงอึ๊บอึ๊บ
คืนนี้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 ก็คืนนี้มาเออ
ตัวนอน
อยู่อยู่
เก้าหัวมึงบังเพื่อน
ตกมาปุ๊บมันจะ
ด็อกเหยียบหนีดิ
เรียกน้ำมันก็ได้
เอาไลฟ์สดเหรอ
นี่มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไลฟ์สดอยู่
เอานี่เอา
เออ นี่เออ
ได้แน่
อยากโดน
มันกลัวเหรอ
นี่
อ่ะตอนนี้เป็นเรื่องอะไรเดาเร็วชายสุขภาพดีคนหนึ่งทำกิจกรรมและอยู่ในสภาวะ
เหี้ยว่ะไอ้สัส
ขอบคุณขอบคุณ
เขาดูแล้วเขาดูแล้วไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดเบิ้ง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 
ก็ที่อุณหภูมิของร่างกายไง
กูเปลี่ยนสื่อทำกูเปลี่ยน
ถ้าเราเจออันนี้แสดงว่าอยู่ในเรื่องการรักษาดุลยภาพของร่างกาย
คนเดียว
กูนี่แหละ
การรักษา
ใช่อยู่กับกูสาว
ดุลยภาพของร่างกาย
กูแชร์ในลงกูเฟซกู
เขาบอกว่า
เขียน
อันนี้เป็นหัวข้อชีวะ
เกิดจ้ามีอะไรอีกวะ
ดูหนังครับ
โอ้
ชายสุขภาพดีคนหนึ่งทำกิจกรรมและอยู่ในสภาวะที่แตกต่างกันดังนี้
ตัวร้าย เออสอสอ
สภาวะ
เหี้ย หลายกลุ่มเกินนี่
นั่งทำงาน2 ชั่วโมงในห้องที่มีอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสโดยมีการดื่มน้ำสภาวะดี
มาติวกันครับ
เล่นกีฬากลางแจ้งในบริเวณที่มีอุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียสโดยไม่มีการดื่มน้ำ สองสภาวะการ เขาต้องการอะไรจากเราก็คือ
ไม่บอก
จากโจทย์ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ
มาติวกัน <laughs> ทิ้งไว้ทิ้งไว้
การรักษาสุขภาพสภาวะของเด็กกับปี
ทำไมเครื่องนี้มันใช้ไม่ได้วะเฮ้ยมันบอกละพอตอนเน็ตใช้ไม่ได้มันจะใช้ได้
ข้อไหนดี
พอตอนเน็ตใช้ได้มันใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเราลองเอาสมุดของเราขึ้นมาเลย
แต่มันเป็น
สมุด
เย้
มีฟัง มีอะไรนะ มีหูฟัง
มีหูฟัง
มีมือเขียน แล้วก็มีอะไรอีก
มี
มีปาก
ภาวะที่เราจะจำได้
หูฟังมือเขียนปากเบา
เดี๋ยวรอมาเลย
เราจะต้องลงมือทำเองสุดท้าย
มันต้องที่สี่
คือดีเลยมันบ่มีคลื่นบ่ได้ของเนี่ย
ข้อหนึ่งตอบอะไร
เออห้องนี้แม่งไม่ขึ้นไอ้สัตว์ดีเลยชิบหายเลย
พอดีมันไม่
ของเฮียมัน
ช่วยความ
ตอบสี่
ไม่คลื่น
แล้วแม่งไม่ชัดเลยนะ
ใช่ไหม
เหมือน
ตอบสี่
ปรับสุดแล้วเนี่ย
ตายดื่มน้ำเปล่า
เป็นคำตอบ
ใช่ผมรู้ว่าสัญญาณ
บ้าสตอบอะไร มีสี่แถวพอดีหนึ่งสองสามสี่
น็อกตอบยังนั่งทำงาน 2
เอาด้วย
เชี่ยมาก
ชั่วโมง
มั่วๆไป
ห้องอุณหภูมิสองเล่นกีฬา2
ตอนนั้น
ชั่วโมง โดยไม่มีการดื่มน้ำลุกขึ้นจากนอนจะกินแล้วก็ไปร่างกาย ดื่มน้ำกีฬา การที่มีผู้คนการร่างกายดื่มน้ำกีฬาได้ที่มีการใช้
เนี่ย
ไม่
มีคนตกลงเนี่ย
ไม่มีใครอ่านเลยเฮีย
ฮอร์โมนในร่างกายดื่มน้ำกับนั่งเฉยๆ
กูว่าเปิดหนังดูไม่ดีกว่า
อะไรดี
อีสานดีกว่า
เออเล่นเอซ่าเลยไหมเล่นอย่างเล่นเอซ่า
ก็ต้องเลือกว่าปวดฉี่กีฬา
เฮ้ยกูลืมปิดทาง
นี่นี่นี่มี
ต้องการวาง
มันคือโดด
สี่นั่นแหละ
เอามาอันหนึ่งก็
ก็สี่แล้ว
เอาเหรอ